สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลอีกหนึ่งครั้งนะครับผมมาพร้อมแนวทางคัดเน้นๆในวันนี้ให้ทั้งหมด สี่ คู่เลยแล้วกันนะครับผมเมื่อวานก็เป็นอะไรที่พลิกผันมากนะสำหรับบราซิลนะครับผมก็ตกรอบไปนะก็เหวอเหมือนกันนะครับผมก็เป็นทีมเต็งหนึ่งนะสุดท้ายก็ตกรอบแค่ในรอบ แปด ทีมเองนะครับเดี๋ยววันนี้มาคัดให้ทั้งหมด สี่ คู่นะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มที่บอลโลกก่อนเลยนะครับผมเป็นคู่โมร็อกโกเจอกับทางโปรตุเกสนั่นเองนะครับโมร็อกโกนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดเก็บชัยชนะได้สี่และเสมอไปหนึ่งไม่แพ้ใครเลยสำหรับฟอร์มห้านัดหลังสุดกลับกันกับโปรตุเกสนะครับผมชนะสี่แพ้ไปหนึ่งนะครับสองคู่นี้เคยเจอกันมาทั้งหมดสองครั้งนะผมก็ในบอลโลกในปีแปดหกนะผมเป็นทางโมร็อกโกชนะไปได้ถึงสามประตูหนึ่งแต่ในปีสองพันสิบแปดนะผมเป็นทางโปรตุเกสชนะโมร็อกโกได้หนึ่งประตูศูนย์นั่นเองนะครับ มาดูนัดล่าสุดของทางโมร็อกโกนะครับผมนัดล่าสุดก็ชนะทางสเปนมาได้นั่นเองนะครับผมชนะโดยการดวลจุดโทษนะครับส่วนในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมเขาชนะแคนาดามาได้สองประตูหนึ่งชนะเบลเยียม สองศูนย์ และเสมอโครเอเชียถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากนะสำหรับทางโมร็อกโกนะครับกลับกันนะผมกับทางโปรตุเกสนะผมนัดล่าสุดโชว์ฟอร์มโหดกดสวิตมาถึงหกประตูต่อหนึ่งนะครับในรอบสิบหกทีมในรอบแบ่งกลุ่มนะผมแพ้เกาหลี สองหนึ่ง ชนะอุรุกวัย สองศูนย์ ชนะกาน่านะครับผมสามประตูสองเท่ากับว่าโปรตุเกสนะผมข้อดีของเขาคือการจบสกอร์ได้เยอะมากนะผมเฉลี่ยแล้วเขาเตะมาทั้งหมดสี่นัดเนี่ยจบสกอร์ได้ถึงสิบสองประตูกลับกันกับทางโมร็อกโกนะครับผมก็เสียไปเพียงแค่หนึ่งประตูกับการเล่นสี่นัดถือว่าฟอร์มดูดีทั้งคู่นะผมอีกทีมนึงจบสกอร์ได้เยอะอีกทีมนึงแพ็กเกมรับได้ดีนะผมส่วนเคาน์เตอร์ได้ไวโอกาสที่คู่นี้นะผมว่าทีมไหนจะเข้ารอบผมก็ยังมองแอบแอบหวังอยู่นะว่าโปรตุเกสจะไปชิงอาร์เจนตินาหรือเปล่านะครับผมก็เป็นแมตช์ที่เราตั้งหน้าตั้งตารอดูกันอยู่นะครับแต่ถามว่าโมร็อกโกตอนนี้ที่เรามองเรื่องฟอร์มของเขาตอนนี้ถือว่าดูโดดเด่นอย่างมากนะผม แต่ได้มองกลับกันเกมรุกของทางโปรตุเกสดูน่ากลัวจริงๆนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าโปรตุเกสโอกาสที่จะมาชนะเนี่ยมีอย่างมากนะครับผมถามว่าในรูปเกมของโมร็อกโกอาจจะแพ็กเกมรับรองส่วนเคาน์เตอร์ไวได้สวยได้ดูดีจริงๆแต่ถ้าให้มองในเรื่องเกมรุกของทางโปรตุเกสก็ถือว่าดุดันมากๆนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าโปรตุเกสโอกาสแพ้น้อยมากนะนี่ขอจิ้มไปที่ทางโปรตุเกสนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่นะผมก็ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ที่เราจับตามองกันเลยนะครับผมสำหรับคู่อังกฤษเจอกับทางฝรั่งเศสนั่นเองนะครับอังกฤษนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ชนะไปสามเสมอไปสองส่วนทางฝรั่งเศสก็ชนะสามแพ้ไปสองนะครับคู่นี้นะผมเจอกันมาทั้งหมดสิบครั้งเลยนะก็ต้องยอมรับเลยว่าเจอกันบ่อยมากนะครับผมแต่ถ้าให้มองในเรื่องสิบครั้งที่เจอกันเนี่ยเป็นทางฝรั่งเศสชนะไปสี่นะผมเสมอไปสามและเป็นอังกฤษชนะไปสามนะครับนัดล่าสุดของทางอังกฤษนะผมก็กดเซเนกัลมานะผมถึงสามประตูศูนย์ในรอบสิบหกทีนั่นเองส่วนในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยผมชนะเวลส์ สามศูนย์ เสมอทางอเมริกานะผมแล้วก็ชนะอิหร่านมาได้หกประตูต่อสองก็ถือว่าฟอร์มของอังกฤษปีนี้ถือว่าดูโดดเด่นอย่างมากนะครับผมกลับกันกับทางฝรั่งเศสนะผมในรอบสิบหกทีมก็กดโปแลนด์มาได้ถึงสามประตูต่อหนึ่งนะครับและในรอบแบ่งกลุ่มนะผมแพ้ตูนิเซียมานะครับผมแต่ก่อนหน้านั้นชนะเดนมาร์กแล้วก็ชนะออสเตรเลียมาได้เหมือนกันนะครับผมฟอร์มร้อนแรงทั้งคู่สำหรับสองทีมนี้ แต่ถ้ามองจากสองทีมนี้นะครับผมในเรื่องเกมรุกเกมรับถือว่าใกล้เคียงกันอย่างมากนะผมเพราะว่าอย่างอังกฤษเนี่ยอยู่มีแม็กไกวอยู่เนี่ยก็ถือว่าเล่นในบอลทีมชาติได้ดีมากนะครับผมลุคชอเนี่ยโอ้โหร่างทองกันเลยนะครับถือว่าดูโดดเด่นทั้งคู่นะครับผมแต่ถ้ามองจากคู่นี้แล้วก็ต้องบอกกันเลยว่าเปิดเกมรุกใส่กันอย่างเต็มที่แน่นอนถ้ามองจริงคู่นี้โอกาสที่จบสกอร์สูงมีอย่างมากนะผมนัดนี้ขอมองไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับอ่าแล้วเราไปดูบอลกระชับมิตรกันบ้างดีกว่าที่ผมมาจัดให้นะผมก็เป็นคู่อูดิเนเช่เจอกับทางเวสต์แฮมนั่นเองนะครับอูดิเนเช่นะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะเสมอไปสามและแพ้ไปสองส่วนทางเวสต์แฮมชนะสองแพ้ไปสามถือว่าฟอร์มกลับกันนิดนึงนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องนัดล่าสุดของทางอูดิเนเช่นะผมเพิ่งแพ้นาโปลีมาสามประตูสองนะเสมอสเปเชียนะผมแล้วก็เสมอกับทางเลเช่มานะผมหนึ่งประตูหนึ่งก็ถือว่าฟอร์มดูกำๆยังไงหนักๆเลยเรียกว่ากำๆเลยดีกว่านะครับกลับกันกับเวสต์แฮมนะผมนัดล่าสุดก็ชนะแคมบริดจ์มาได้ในบอลกระชับมิตรมาถึงสี่ประตูสองนะครับก่อนหน้านั้นนะแพ้เลสเตอร์และเสมอแบล็กเบิร์นในคาราบาวครับนะครับแต่ถ้าให้ดูจากคู่นี้จริงๆนะครับผมตอนนี้ขุนค้อนของน้องมอยก็ถือว่าฟอร์มร้อนแรงมากนักเตะหลายๆคนนะผมส่งไปเตะทีมชาติอังกฤษน้อยมากนะผมอาจจะขาดตัวหลักไปแต่ผมก็ยังมองว่าขุนค้อนเวสต์แฮมของน้ำมอยเนี่ยก็ยังมีภาษีที่ดีกว่าในเรื่องเกมรุกเกมรับอาจจะดูขาดหายไปแต่ในเรื่องเกมรุกถือว่าไว้ใจได้นะผมนัดนี้ผมมองว่ามอยติดไฟอีกหนึ่งเกมนัดนี้ขอมองไปที่ขุนค้อนเวสต์แฮมได้เลยนะครับแล้วไปดูคู่สุดท้ายที่ผมมาจัดให้นะผมก็เป็นขวัญใจใครหลายๆคนนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปเยือนทางเรอัลเบติสนั่นเองนะครับ เบติสนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดก็ยังไม่ชนะใครเลยถือว่าเบติสปีนี้ถือว่าดูแย่มากนะผมยังเก็บชัยชนะใครไม่ได้เลยเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปสี่ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะไปสามแพ้ไปสองนะครับมาดูนัดล่าสุดของเบติสนะผมก็ต้องบอกเลยว่าสองนัดหลังสุดเจอโคโลโคโล่งสองนัดเลยนะครับผมก็แพ้ทั้งสองนัดเลยด้วยสกอร์หนึ่งศูนย์และ ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลอีกนะครับด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์คือเสียประตูหนักมากนะผมกลับกันกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนัดล่าสุดแพ้คาร์ดิฟมาสี่ประตูสองนะครับผมก่อนหน้านั้นชนะฟูลแลมและชนะวิลล่าในคาราบาวครับนะครับแต่ถ้าให้มองโดยรวมแล้วนะผมก็ก็ต้องมองเลยว่าเบติสนะผมช่วงนี้ฟอร์มหนักมากนะฟอร์มกำมากเลยกลับกันกับทางแมนยูที่นัดล่าสุดอาจจะ แพ้คาร์ดิฟมาก็จริงแต่ถ้าให้มองโดยรวมแล้วเทนฮากแล้วผมก็เป็นโค้ชที่มีประสิทธิภาพนะอาจจะแก้เกมในจุดนั้นได้ถึงจะสถิติโดยรวมแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ค่อยชอบทีมจากสเปนเท่าไหร่แต่นัดนี้ผมมองว่าแมนยูทำได้นะผมนัดนี้ขอมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็คัดไปเน้นๆทั้งหมดสี่คู่นะครับผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผมนะผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเข้ากลุ่มด้วยกันได้เลยนะแล้วก็จะมีไลฟ์สดช่วงห้าโมงเย็นนะผมก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันนะครับ